เปิดภาพ อมรา อัศวนนท์นักแสดงอาวุโส เผยภาพหน้าใหม่ สวยพริ้งสุดปังในวัย 87 ปีหลายคนเห็นแล้วร้องว้าวดังๆ เลย เป็นที่ฮือฮามากๆ หลังในโลกออนไลน์ได้มีภาพของนักแสดงอาวุโสอมรา อัศวนนท์วัย 87 ปีศัลยกรรมหน้าใหม่เรียกว่าลดอายุไปเลยจริงๆ จนหลายคนเห็นแล้วร้องว้าวดังๆ เลย เพราะจากเดิมที่ต้นทุนสวยคมอยู่แล้ว ตอนนี้ยังสวยหวานกว่าเดิมมากๆ โดยในอินสตาแกรมของปุ้ยพิมลวรรณได้ลงภาพหลังทำหน้าใหม่ของอมรา อัศวนนท์พร้อมกับบอกเล่าไว้ว่า คุณอมรา อัศวนนท์เลือกให้ของขวัญตัวเองด้วยการดึงหน้าในช่วงสูงวัย ในแบบที่ลูกหลานไม่ต้องห่วงได้ตรวจเช็คสุขภาพชุดใหญ่ ก่อนการผ่าตัดมีศัลยแพทย์ ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางดูแลอย่างใกล้ชิดสวยแบบปลอดภัยในวัย 87 ปี คุณอมราในวันนี้ไม่น่าเชื่อว่าอายุ 87 เพราะยังคงมีสุขภาพแข็งแรงเดินเหินคล่องแคล่ว และวันนี้สวยสมวัยมากจริงๆ ทั้งนี้อมรา อัศวนนท์เป็นนางงาม และนักแสดงหญิงลูกครึ่งไทย ฝรั่งเศสเจ้าของฉายาเอลิซาเบธเทเลอร์เมืองไทย เป็นบุตรคนโตในจำนวน 3 คนของหลวงประเจิดอักษลักษณ์ สมโพธิอัศวนนท์ กับมาดามยอเฮดจอเจ็ดชาวฝรั่งเศสและตอนอายุ 17 ปีอมรา อัศวนนท์เข้าประกวดนางสาวไทย เมื่อพุทธศักราช 2496 ได้ตำแหน่งรองอันดับ 4 และเป็นผู้แทนประเทศไทย เดินทางไปประกวดนางงาม จักรวาล 1954 ที่แคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกานับเป็นสาวไทยคนแรกที่เข้าร่วมประกวดนางงาม จักรวาล บอกเลยว่าสวยอยู่แล้วยิ่งสวยมากขึ้นอีกคูณ10ไปเลย